พริกเฮากำลังสวยเลยครับนี่ครับ เริ่มจะมีดอกมีหน่วยออกมาแล้วครับ นี่ครับ เริ่มจะดกแล้วครับ พริกเฮาที่ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะครับผม นี่ครับ ปาดงามคักงามแน่เลยครับ ปีนี้แม่เอ้า น้ำเต้าของเฮาครับ น้ำเต้ากำลังเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วครับนี่ครับ มีจักหน่วยเนาะครับนี่ครับ โอ้ยบ่แม่นหน่วยเดียวเด้อครับนี่หลายหน่วยแล้วครับ นี่ครับผม ทางนี้ก็มีอีกครับ สามหน่วยแล้วครับตอนนี้ สามหน่วยที่เห็นครับผม มี บ่แม่นมีแค่สามหน่วยเด้อครับบาดนี้ หลายหน่วยแล้วครับตอนนี้ ผักน้ำเต้าเฮาครับย่างสวยเลยครับผมนี่ครับ ผักน้ำเต้าเฮา แนวอยู่แนวกินเฮาครับผมพี่ ทางนี้ก็เป็นหน่วยอีกแล้วครับ ย่างหลายหน่วยเลยครับ นี่แหละครับพริกครับยอดกระงามนะครับผม ยอดน้ำเต้าครับผม พริกเฮากะ กำลังเป็นหน่วยครับพริกก้นสั้นครับผม พริกก้นสั้นนะครับนี่ครับผม อย่างงามเลยครับป๊าดมาต้นใหญ่ครับใหญ่แน่พริกไหมครับ เพียครับ สูงเกือบทอคนแล้วครับนี่ครับ พริกเนาะครับเริ่มดกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับผมป๊าดบานนี่แหงเป็นดอกเนาะครับแหงเป็นดอกแหงเป็นหน่วยครับผม ดกย่างคักเลยครับตอนนี้ นี่ครับ สาเหตุที่พริกของเฮานะครับสวยงามขนาดนี้ครับผม ก็เพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยคอกเลยครับที่เฮาเอามาใส่ต้นพริกครับผมนี่ครับ อย่างงามเลยครับผม พริก เพราะว่าเฮานะครับนำปุ๋ยคอกครับผม มาใส่ต้นพริกไว้เนาะครับผม ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้เด้อครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณครับ